ฮัลโหล สวัสดีนะ วันนี้นัดก็กำลังจะออกจากบ้านไปหาอะไรกิน มื้อเที่ยง แต่ตอนนี้ก็บ่ายแล้ว ไม่เที่ยงแล้วใจเย็นแล้ว คือนัดก็ เมื่อเดือนก่อนนัดอะไปพารากอนมา ไปเจอพี่วุ้นเส้น อือหือขาวมาก ผิวดีมาก คือแบบ แล้วก็แบบ เฮ้ย อยากขาวเหมือนพี่วุ้นเส้นอะแล้วก็ ไปเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมา ซึ่งมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่พี่วุ้นเส้นเขาเป็นพรีเซนเตอร์อยู่นัทก็เลยแบบเฮ้ยลองกินดีกว่า เผื่อจะขาวขึ้นอะไรอย่างนี้ แล้วก็ไปกินเจ้าตัวนี้มาเดือนหนึ่งแล้ว มันคือ Happie Eight White Chocolate มันเป็น white chocolate เหมือนแบบว่าช็อกโกแลตทั่วไปเลย อร่อยหอมหวานเหมือนทุกกันเหมือนแบบทุกอย่างแบบช็อกโกแลตเลย แต่ช็อกโกแลตเจ้าตัวเนี้ยมันไม่ได้มีดีแค่นั้น คือนัดกินมาเดือนกว่าแล้ว คือหนึ่งนัดชั่งน้ำหนักดูน้ำหนักมันไม่ขึ้น คือเฮ้ยช็อกโกแลต white chocolate ทำไมน้ำหนักไม่ขึ้นวะ ก็แปลกใจเฮ้ยมันไม่ขึ้นจริงๆสองผิวนัดดูดีขึ้นเปล่งขึ้น เพราะในช็อกโกแลตตัวเนี้ยมันมีกลูตาไทโอนอยู่ แล้วก็มีวิตามินซี ซึ่งแบบว่าขับผิวเรา แล้วเจ้าตัวเนี้ยมันทำให้ขับผิวดูสว่างขึ้น ดูดูดีขึ้นอ่ะ ดูมีออร่าอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนนัดก็ทักหลายคนเราว่าเออไอ้นัดมึงไม่ทำอะไรมาเนี่ย เฮ้ยมันขาวขึ้น บอกมึงทาแป้งมาวะเนี่ยมึงโบ๊ะมาวะเนี่ยนัดก็บอกเฮ้ยบ้ากูไม่ได้โบ๊ะมึงดูกู จริงๆกูไม่ได้โบ๊ะจริงๆอ่ะก็แบบเฮ้ย มึงลองไปทานเจ้าตัวนี้ดูดิกูทานมาเดือนหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะดีขึ้นก็ได้ สำหรับคนที่อยากผิวขาวเอออยากมีออร่าขึ้นเหมือนแบบดาราอยากไป อยากมีผิวอย่างนั้นนะเฮ้ยอยากขาวนัดอะเป็นคนทานมาหลายตัวแล้วนะแบบว่าทานพวกคอลลาเจนแบบผงแบบชงๆแบบเฮ้ยเขาฮิตกันอะก็อยากจะขาวบ้างก็เลยไปซื้อมาแต่มันก็แบบ เท่าเดิมอะแบบมันก็ผิวนุ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ไม่ขาวขึ้นไม่สว่างขึ้นเลยอะทำไงดีอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยลองกินเจ้าตัวนี้ดิอะเดือนกว่าแหละแต่มันดีขึ้นดีขึ้นจริงๆแล้วก็เลยอยากมาบอกต่อนะสำหรับเพื่อนๆคนที่อยากมีผิวขาวอยากมีออร่าขึ้นเจ้าตัวนี้เลยทั้งอร่อยแล้วก็ไม่อ้วนแล้วก็ผิวขาวขึ้นดีจริงๆก็ Happie Eight White Chocolate นะไปหาซื้อกันได้เลยจ้าโอเคไปแล้วนะบ๊ายบาย